Everything I used to dream being real right now, now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, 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 yeah.
สวัสดีครับผมหนุ่ยจูเนอร์ครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Vigo Champ เฮ้ยเนี่ยเริ่มต้นก็ผิดแล้วกูมาแชมป์แล้ว <laughs> สวัสดีครับผมหนุ่ยจูเนอร์ครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab ตัวแรกนะครับ คันนี้เป็นโบ standard ธรรมดานะครับ เดิมๆมีแค่อินเตอร์ รางไฟฟ้า แต่ คนขับรุ่นนี้จะรู้นะครับว่าคันเร่งเดิมๆมันหน่วงมาก นะครับ คันเร่งเดิมๆมันหน่วงมาก เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับเดิมๆ ดูคันเร่งนะครับ หน่วงไหม หน่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการแก้ไขให้ ครับอ่ะเราอัดไฟล์เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองดูสตาร์ทกันนะครับจากเมื่อกี้ที่ว่าหน่วงๆนะ ดูดิจะหายไหมลองดูนะครับคันเร่ง คิดว่าดีแม็ก